สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมปังไส้ถั่วแดงกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เปลี่ยนการขึ้นรูปมาทำตามภาพในคลิปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำนมสดอุ่นนะคะ เป็นนมสดรสจืดเนาะ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตรค่ะ ใส่ลงในถ้วยเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หกสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟองค่ะ ค่ะ ตีผสมนะคะ ให้ไข่แตกค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ยีสต์สองช้อนชาค่ะ ค่ะ แล้วก็เราก็คนสักนิดนึงนะคะ แล้วก็พักไว้สักครู่หนึ่งค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูในส่วนของของแห้งนะคะ เราใช้แป้งขนมปัง หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ ใส่ลงในกระมังของเราเลย ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชา ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ทำหลุมตรงกลางค่ะ แล้วเราก็เทของเหลวที่เราพักไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปค่ะ เขี่ยเอาน้ำตาลลงไปให้หมดนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เริ่มแรกนี่คือเราใช้พายซิลิโคนคนก่อนนะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ เราคนจนเอ่อไม่สามารถใช้พายซิลิโคนคนได้แล้วนะคะ เราถึงจะเปลี่ยนเป็นใช้มือนวดเนาะ ค่ะ นี้เราใช้พายซิลิโคนคนไม่ได้แล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นใช้มือนวดค่ะ ค่ะ เราก็นวดให้ส่วนผสมทุกอย่างเขาเข้ากันดีนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราใช้เนยสดนะคะ หรือว่าใช้มาการีนก็ได้ค่ะ ห้าสิบ กรัมค่ะ อันนี้เราใช้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ เอ่อ แล้วเราก็นวดให้เข้ากันค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะนวดประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ค่ะ เราก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนเนยและส่วนผสมอื่นๆเขาเข้ากันดีค่ะ นวดไปสักพักหนึ่งแป้งเขาจะไม่ติดกระมังแล้วนะคะ อันนี้เราก็นวดใกล้ครบเวลาแล้วค่ะ แป้งเขาก็จะเริ่มเนียนละ ค่ะ พอเขาเริ่มเนียนดีแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันพืชปกติที่เราใช้ทำอาหารเลยนะคะ เทลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อว่าไม่ให้โดของเราแห้งนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรานวดโดครบเวลาแล้วนะคะ เราก็คลุมด้วยพลาสติกแรปค่ะ ค่ะ แล้วเราก็คลุมด้วยผ้าอีกครั้งนะคะ และพักไว้ประมาณ ห้าสิบ นาทีค่ะ ให้โดเขาขึ้นฟูนะคะ ค่ะ นี่ก็ครบเวลาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราเอาผ้าคลุมออกค่ะ แล้วก็เอาพลาสติกแรปของเราออกนะคะ ค่ะ เราโรยแป้งขนมปังที่พื้นค่ะ แล้วเราก็เอาโดของเราออกจากกะละมังเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นวดกดไล่ลมเขานิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ดึงเข้าหาตัวตามภาพเลยค่ะ ทำให้แป้งเขาเนียนขึ้นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำงานเขาทีละครึ่งนะคะ เราก็แบ่งเป็นสองส่วนแบบนี้นะคะ ค่ะ ส่วนที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ ให้หาพลาสติกแรปคลุมไว้ก่อนนะคะ เขาจะได้ไม่แห้งเนาะ ค่ะ สำหรับชิ้นที่เราแบ่งไว้นะคะ เราก็คลึงโดยการดึงเข้าหาตัวค่ะ ให้เขาเนียนขึ้นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ชิ้นละประมาณ สี่สิบ กรัมนะคะ ค่ะ เมื่อแบ่งโดครบทุกชิ้นแล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของถั่วแดง อันนี้เป็นไส้ถั่วแดงกวนนะคะ เพื่อนๆปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้ขนาดตามชอบเลยค่ะ สำหรับคลิปไส้ถั่วแดงกวนเอเคยทำไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนี้เนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำแป้งมาคลึงกลมตามภาพเลยค่ะ แล้วก็กดให้แบนนะคะ ใช้แป้งขนมปังโรยค่ะ ค่ะ เพื่อที่ว่าไม่ให้เขาติดมือเราเนาะ ค่ะ แล้วก็แผ่เขาเป็นแผ่นบางๆนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไส้มาห่อกันค่ะ ค่ะ เราก็นำไส้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ห่อปิดให้มิดค่ะ ค่ะ แล้วเราก็คลึงสักนิดนึงนะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ ทำจนเสร็จเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำโดมากดตามภาพเลยค่ะ แล้วก็คลึงนะคะ สังเกตว่าจะคลึงขึ้นบนแล้วก็ลงล่างนะคะ ให้เขาเป็นแผ่น ลักษณะยาวๆแบบนี้เนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้มีดนะคะ กรีดเป็นเส้นตามภาพเลยค่ะ ไม่ต้องให้เขาทะลุลงไปด้านล่างนะคะ อันนี้เรากรีดเฉพาะเอ่อเนื้อของโดด้านบนเนาะ มีดอันนี้เป็นมีดโกนปกติหาซื้อได้ตามตลาดนัดเลยค่ะ เราซื้อมาไว้ใช้เฉพาะเลยนะคะ สำหรับทำขนมเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็พลิกกลับด้านค่ะ แล้วก็ค่อยๆม้วนเขาตามด้านยาวแบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อม้วนเสร็จแล้วก็จับปลายเขาชนกันตามภาพค่ะ ค่ะ แล้วก็วางบนถ้วยจีบฟอยล์แบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็นำไปเรียงในถาดค่ะ ค่ะ ก็ทำเหมือนกันจนเสร็จเลยค่ะ ค่ะ ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ขนมตามภาพ ถ้าเต็มสูตรจะได้ประมาณ สิบแปด ชิ้น สิบแปด สิบเก้า ชิ้นเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราใช้ผ้าคลุมไว้พักไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ เมื่อพักครบเวลาแล้วนะคะ เราก็นำเหมือนเดิมค่ะ นำไข่ของเรามาผสมนมเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทาบนตัวขนมปังของเรานะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราอบแล้วเนี่ยสีเขาก็จะสวยขึ้นนะคะ เขาก็จะเงาสวยเนาะ ค่ะ อันนี้ไข่นี่เราใช้ทั้งฟองก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เฉพาะไข่แดงก็ได้ผสมนมลงไปนิดหน่อยค่ะ ค่ะ เพื่อเพิ่มความน่ากินให้ขนมปังของเรานะคะ เราอาจจะโรยงาหรือว่าโรยเป็นอัลมอนด์สไลด์ก็ได้ค่ะ อันนี้ตามแต่ชอบเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำเข้าเตาอบอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ ยี่สิบ นาทีไฟบนล่างไม่พัดลมนะคะ ค่ะ อันนี้แล้วแต่เตาเพื่อนๆนะ เตาแต่ละบ้านต่างกันนะคะ สังเกตดูจากเตาของเราเนาะ ค่ะ อันนี้ก็อบเสร็จสุกออกมาแล้วค่ะ ได้ขนมตามภาพเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้เป็นขนมปังถั่วแดงนะคะ ขึ้นรูปอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆชอบฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ